ออซี่ ออซี่ คางคก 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 คางคกอยู่ในรองเท้า เร็ว อยู่ในรองเท้าคางคกน่ะ
เท้าคางคก
ไปออกมาเถอะ ไหนอันนู้นนั่น
ไม่มี
ฮะ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตกใจ
คางคก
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 คางคก ตัวผู้หรือตัวเมีย ไหน ไหน ว้าย สอง
เฮ้ สอง
สองตัว
หนึ่ง
ไหน คางคกไม่ยอมออก
ปุ๊บ
ว้าย
หนึ่ง
ว้ายตัวใหญ่ด้วยโอ้
เออ
ว้าย <laughs> โอ้ my god โอ้ my god
คางคก สบายดีไหม
เอา ไม่ยอมออกอีก
เออ
เอาเอาเอา
เอาเอา เป็นไม้ชูเอาฮึดฮึด
เอา
ฮึบ
เออ
ขอบคุณ
รองเท้า
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา
ไม่ดี
ไม่เอา
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ไม่เอา
ฮึบไม่เอาฮึบ ไปไหน ก็เอา
รองเท้า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
เออ
เอา ไม่มีรองเท้าใส่ เอา เอา